สวัสดีครับน้องเอมี่ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เดฟนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำในส่วนของคลิปเดินทางนั่นเองนะคะ ซึ่งในงานครั้งนี้นะเราจะเดินทางไปที่อะไรอะงาน Triple X Nation นั่นเองนะคะ ซึ่งการเดินทางของเรานั้นจะเดินทางจากสยามตึงตึงตึงตรงนี้นะคะ เราอยู่ที่สถานีสยามนั่นเอง ตอนนี้นะคะเรากำลังรอในส่วนของรถ BTS นั่นเองนะคะ
Heaven to
ตอนนี้กำลังเดินทางมา
I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you.
น้องเอมครับตอนนี้เราก็ถึงที่ไหนแล้วครับเนี่ย
หมอชิดนั่นเองค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราใกล้ชิดกันใช่ไหมครับ
และค่ะ ไม่ใช่
อ้าว
ก่อนเอาแหละตอนนี้เราจะไปไหนต่ออ่ะพี่เดฟ
เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางต่อไปที่เมเจอร์รัชโยธิน
งั้นว่าแล้วก็เดินตามกันมา
แวะโรงแรมตรงนั้นก่อนกันไหมครับน้องเอม
Then let me know that it's real. You're just too good to be true.
นะคะตอนนี้เราจะเดินทางออกในส่วนของ BTS เมื่อเราสิ้นสุดสายแล้วใช่ไหมเรามาที่หมอชิดใช่ป่ะนี่ช่องเสียบการ์ดสีทอง
เอาละครับน้องอีมนี่เราเห็นทางเลือกแรกของเราแล้วที่จะไปเมเจอร์รัชโยธิน
ค่ะนอกจากจะเป็นในส่วนของ BTS นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของรถเมล์นี่เลยทางเลือก
รถเมล์
ของเรา
ไม่เห็นมีเลยเห็นแต่บันได
ไม่ใช่รถเมล์ตรงโน้น
อ๋อ
นี่เลยพี่เดชนี่นี่ในส่วนของวินมอเตอร์ไซค์นั่นเองเห็นว่า เมื่อทางลงมาจากขาออก BTS นะคะ ฝั่งหมายเลข7นะจะเห็น
ครับ
ป้ายลงมาเนี่ยดูดิบอกเป็นตับเลยเนี่ยว่าเสียเท่าไหร่นี่เราจะมาตรงนี้กันเราโฟกัสตรงนี้
เราจะไปเมเจอร์นะครับเท่าไหร่60 บาท
เมเจอร์ 60 บาท
60 บาทเท่านั้นเอง
60 บาทเท่านั้น ก็ใครที่แบบว่าอยู่ใกล้ MRT ไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิทซอยหาไหนก็แล้วแต่ขออภัยค่ะซอยตรงไหนก็แล้วแต่นะคะเราสามารถเดินทางมาที่จุดได้ที่สวนจตุจักรนั่นเองนะคะ ค่ะในส่วนของการเดินทางนะคะซึ่งเป็นการที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายนี่ค่ะเดินตามมา
เขาเรียกว่า935ใช่ไหมครับเนี่ย ไปไหนครับ
นั่นค่ะเราจะไปเมเจอร์รัชโยธินกันนั่นเองนะคะโดยการเดินทางในส่วนสุดท้ายคือแท็กซี่
ถูกต้องครับไปกันเถอะ
Da, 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 da.
เอมี่ครับสมมุติว่าเราอยากจะนั่งรถเมล์นี่เรานั่งสายไหนได้บ้างครับ
ในส่วนการเดินทางนะคะส่วนใครที่สะดวกในการเดินทางของรถเมล์นะอิมแนะนำในส่วนของสาย ประมาณ 20 กว่าสาย ลองไล่ไปเลยเรื่อยๆซึ่งรถตรงนี้นะคะจะมาจอด เลยยูเนียนมอลล์มานิดนึงแล้วก็เราก็เดินย้อนกลับไป
You so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
เอาละค่ะแน่นอนนะคะ ว่าตอนนี้เรารู้วิธีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ BTS เนาะ
BTS
รถเมล์แท็กซี่
รถเมล์ แท็กซี่
แล้วก็น้องวินมอเตอร์ไซค์
วินมอเตอร์ไซค์นี่มาได้หลายแบบมากเลย
ใช่คือแบบว่าการเดินทางทุกคนต่างมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองนั่นเองนะคะ
ครับ
แน่นอนว่าตอนนี้เราก็มาสิ้นสุดแล้วที่ในส่วนของเมเจอร์รัชโยธินนั่นเอง
เมเจอร์รัชโยธิน
เอาแหละเมื่อเพื่อนๆรู้การเดินทางกันแล้วนะคะ
ครับ
เตรียมตัวแน่นอนว่า 12-13 ตุลาคมนี้นะคะ กับ Triple X Nation นั่นเองนะคะ
Triple X Nation ครับผมเป็นการแข่งขันระหว่าง
ในส่วนของไต้หวัน อินโดนีเซียและประเทศไทยนั่นเอง3 ประเทศ
โอ้ ศึกสามเศร้า
ใช่สุดสามเศร้า
แบบนี้เราเหมือนแย่งแฟนกัน
ไม่ใช่แหละ คือแบบเป็นการเป็นประลองที่ดุเดือดมาก
โอ
ใคร้นะคะที่เป็นแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นของส่วนไต้หวัน อินโดนีเซียเนาะสามารถมาร่วมเชียร์กันได้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ด้วย แน่นอนว่าเรายังมีในส่วนของการถ่ายทอดสดให้ตามกันอยู่นั่นเองนะคะเอาแหละวันนี้นะอิมแล้วก็พี่เดมค่ะแล้วก็ทีมงานทุกคนนะขอลาไปก่อน
เย่
แล้วเจอกันที่ 12-13 นะคะ ยังไงแล้วมาให้ได้นะ บ๊ายบาย
Pretty baby, don't bring me down, I pray, oh pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you.